สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคู่หูคู่ข่าววันนี้อยู่กับคุณหมิวอุบลรัตน์และป๊อปปี้พรสวรรค์ค่ะ
กลับมาพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาเดิมนะคะเราจะมีประเด็นข่าวการเมืองเผ็ดร้อนมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมนะคะการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
เดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งเต็มตัวแล้วกฎหมายลูกผ่านแล้วทั้งสองฉบับนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายพรรคการเมืองรวมไปถึงกฎหมายเลือกตั้งเอาสรุปหารร้อยนะ
ค่ะ อืม ทีนี้หลายคนก็เลยบอกว่าพอมันออกมาหารร้อยแบบนี้แล้วมันจะมีการควบรวมของตระกูลสร้างไหม
เออ อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยวิเคราะห์ให้ดูไงคะว่าอาจจะมีการควบรวมพรรคการเมืองเกิดขึ้นถ้ากฎหมายลูกมันออกมาว่าใช้สูตรหารหนึ่งร้อยในการคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อตระกูลสร้างนี่คือ
อ่า อืม ค่ะ ก็มีสร้างอนาคต
สร้างอนาคตไทย
ไทย กับไทยสร้างไทยอืม
อ๋อท่านผู้ชมหลายคนที่เป็นคอการเมืองก็คงจะทราบนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเห็นว่าคุณอุตตมะสาวนายนนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในลักษณะประมาณว่าตอนนี้คุยกันอยู่กับไทยสร้างไทยจริงๆ
ค่ะ อ่า แต่นักข่าวก็ถามนะว่าเราจะควบรวมกับรวมไทยสร้างชาติไหม
ไม่ <laughs> ไม่มีวิธี
<laughs> บอกยังไม่มีการคุยกันอืม
ยังไม่มีการคุยกันนะคะตอนนี้การเมืองหลายๆอย่างเริ่มมีความชัดเจนคอรอมอปรับแล้วนะ
อ่า
ปรับแล้วตรงตามโผไหมคะ
โอ้โห หลายคนก็ตกใจอยู่นะในบางตำแหน่ง
Big Surprise เหมือนกันเดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งสิ่งที่มีความชัดเจนนั่นก็คือความสัมพันธ์ของสามปอค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าอนาคตทางการเมืองของสามปอจะเป็นอย่างไรนะคะ
อืม
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติพรรคพี่พรรคน้องไม่ขัดแย้ง
โอ้โห
ในช่วงที่ผ่านมานะคะหลายคนจับตาว่าสรุปแล้วอนาคตทางการเมืองของสามปอจะเอายังไงกันแน่ก่อนหน้านี้ลุงตู่ไม่เคยพูดลุงป้อมพูดแต่ไม่ชัดแต่ว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะก่อนที่จะไปดูรายละเอียดความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
อ่า
ต้องไปดูความสัมพันธ์ระหว่างปอตรงกลาง
ก็คือบิ๊กป๊อก
อาปอป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่ตอนนี้เนี่ยชัดเจนที่สุดแล้วนะคะว่าคงจะไม่ไปต่อทางการเมืองเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยพูดในงานประชุมผู้นำท้องถิ่นที่จังหวัดเชียงใหม่ลุงป๊อกบอกว่าไม่ไปต่อแล้ว
อ่า ค่ะ พักแล้ว
หมดไฟ
พอแล้ว
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ถ้าไปเจอข้างนอกก็ไม่ต้องโกรธนะคือถ้ามีอารมณ์ในรัฐบาลชุดนี้ท่านผู้ชมก็ใจเย็นๆนะลุงป๊อกบอกว่าผมก็เป็นคนแก่ๆคนหนึ่งแต่ผมเนี่ยให้กำลังใจทุกท่านแล้วก็พร้อมสนับสนุนอยู่เสมอนะคะแต่ถามว่าจะเล่นการเมืองต่อไหมคงจะไม่แล้วแหละ
ค่ะ อืม ก็คือยืนยันแล้วว่าไม่ไปต่อในด้านการเมือง
ไม่ไปต่อหนึ่งปอประกาศชัดเจนว่าไม่ไปต่อทางการเมืองส่วนสองปอ
ค่ะ
สองปอว่าอย่างไรตอนนี้มีความชัดเจนแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
อืม
นายกบอกจะพูดหลังเอเปกวันนี้ก็หลังเอเปกจนเข้าเดือนใหม่มาแล้ว
ค่ะ
เข้าสู่เดือนธันวาคมและลุงตู่ก็ไม่พูดชัด ไม่พูดชัดๆสักทีนะคะแต่คนที่พูดชัดก็คือลุงป้อมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยพูดไปยิ้มไปพูดไปยิ้มไป
อืม ค่ะ
พูดชัดแล้วว่าต่อให้ลุงตู่เนี่ยจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติก็ไม่เป็นไร ไม่ดูดสสกลับมาด้วยเพราะว่าพรรคเดียวกัน
อื ม พรรคพี่พรรคน้อง
เป็นพรรคพี่พรรคน้องไปฟังชัดๆจากปากของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
พูดได้ไหมว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคพันธมิตรกัน
โอ้ก็มันก็ พลเอกประยุทธ์กับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะนะก็ไม่มีอะไรกับผมก็ ก็ท่านก็อยากไปอยู่นู่นก็ไปผมไม่ว่าอะไร ผมไม่มีปัญหาหรอกนะ
แยกแยกกันไม่ใช่ว่าขัดแย้งกัน
โอ้ยผมไม่มีความขัดแย้งกันเลยอยู่กันมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วจะมาขัดแย้งกันคุณถามเลยคุณถามทุกวันเลยนะ
แสดงแสดงว่า
แต่ประชาชนรับทราบด้วยนะครับว่าผมไม่ได้มีความขัดแย้งนี่ผู้สื่อข่าวถามเองนะครับ ว่าให้ผมขัดแย้งผมว่าผมผมขัดแย้งใครผมไม่ขัดแย้งผมไม่ขัดแย้งกับคุณด้วยไม่ขัดแย้งกับใครทั้งนั้นนะครับ
ที่ลุงป้อมพูดชัดเจนว่าการที่ท่านนายกแยกพรรคไปเนี่ยเป็นแนวทางแต่ละคน
ไม่ใช่ก็เป็นเรื่องของท่านนายกต้องไปถามท่านนายกเองนะครับว่าเป็นแนวทางอะไรไม่รู้ก็ท่านจะไปก็ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าท่านจะไป
ไม่ไม่น้อยใจ
โอ้ยผมไม่น้อยใจหรอกมันจะไปน้อยใจเลยผมมีลูกพรรคอีกร้อยกว่าคน สองร้อยสามร้อยคนนะครับที่จะต้องอยู่ที่จะต้องทำงานร่วมกันพรรคนี้จะต้องเป็นพรรคที่เป็นเป็นหลักให้กับประเทศชาติต่อไปนะครับ
แสดงว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่าพลเอกประยุทธ์จะไปรวมไทยสร้างชาติแน่นอนนะคะท่าน
อ๋อก็ไม่ไม่ทราบอันนี้ต้องไปถามท่านเอกประยุทธ์
แล้วถึงเวลาต้องเช็คชื่อสส
นะ อ่า
ลุงป้อมค่ะแสดงว่าเลือกตั้งรอบหน้าเราจะเห็นสองพรรคนี้ร่วมกันตีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ร่วมกันตีผมต่างคนต่างอยู่นะครับ
ก็คือที่บอกว่าเป็นพรรคเดียวกันก็คือพรรค
ก็ก็พรรคเขารู้จักกันก็ก็พรรคเดียวกันนะ
พรรคพี่พรรคน้อง ท่านชัยวุฒิยังอยู่พรรคพลังประชารัฐด้วย
อยู่ที่จะไปไหนแล้ว
โอเค
โอ้
เห็นลาออก
นะมีแต่คุณพูดเองที่นั่นแหละครับประชาชนรับทราบนะครับวาสนาพูดเองนั่นนะครับ
อุ้ยทุกฉบับ แน่นะ ไม่เขาเป็นการคาดการณ์กันไงเห็นลาออก
เป็นไงคะ
อืม มีแต่นักข่าวแต่พูดเอง
ชัด
อยากรู้ไปถามเขา
ฟ้องประชาชนด้วยนะ
เออ
ประชาชนดูเอาไว้นะผมกับลุงตู่ไม่เคยทะเลาะกันพวกเขาพูดไปเองทั้งนั้น
ค่ะ
คือชัดจนไม่รู้ว่าจะชัดยังไงแล้วนะคะนี่ถือได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ชัดที่สุดแล้วนับตั้งแต่มีข่าวว่าพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะแยกดาวคนละดวงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งนะคะลุงป้อมยิ้มแบบนี้ตอบแบบนี้เราเอาคำพูดมาให้ดูชัดๆค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยลุงป้อมพูดยังไงกันแน่
อืม ลุงป้อมบอกว่าพลเอกประยุทธ์กับผมเนี่ยเป็นพี่น้องกันก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
ท่านอยากไปอยู่นู่นก็ไป ผมไม่ว่าอะไร ผมไม่มีปัญหานะ อยู่ด้วยกันมานี่ สี่สิบ ห้าสิบ ปีแล้วจะมาขัดแย้งอะไรอืม
เออคนเราคบกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีจะขัดแย้งกันได้ยังไงล่ะ
ค่ะ
นี่คือความชัดเจนจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วว่าพรรคพลังประชารัฐภายใต้การนำของลุงป้อมเนี่ยนะคะคงจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งส่วนลุงตู่ก็คงจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติซึ่งลุงตู่ยังไม่พูดนะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะประมวลมาให้ดูว่านับตั้งแต่หลังเอเปกเป็นต้นมาเพราะลุงตู่เคยพูดใช่ไหมว่าทุกอย่างจะชัดเจนหลังเอเปก
อา
ลุงตู่เนี่ยเคลื่อนไหวอะไรบ้างก่อนที่จะไปดูความชัดเจนตรงนั้นนะคะมันมีการ์ตูนการเมืองชิ้นหนึ่งค่ะแซวแซว
ค่ะ
แม้จะไม่บอกว่าเราเนี่ยตกลงปลงใจกันแล้ว
เพราะหลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วลุงตู่จะไปรวมไทยสร้างชาติไหม คือถามมาตลอดถามมาตั้งแต่เนิ่นนานจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
การ์ตูนเลยวาดออกมาให้เห็นแบบชัดเจน
ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ใต้เตียงรวมไทยสร้างชาตินะ
เหมือนใต้เตียงดาราไหมคะ
คล้ายๆกัน รักกันคุณลุงสองคนอาซูมเข้ามาดูใกล้ๆค่ะ
<laughs> อา ค่ะ
คุณลุงสองคนเนี่ยจับจักรลงจักรแล้กันนะ
กอดจูบกัน
กอดจูบกันนักข่าวนักข่าวตาถลึงเลยนะคะมีทั้ง
โอ้โฮ อยู่เต็มข้างเตียงเลยนะ
มีทั้งแบบไมโครโฟนไมโครโฟนโทรส่งโทรศัพท์เกาะติดข้างเตียง
อา ค่ะ
ตกลงท่านจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์ไหมครับถามคุณลุงคนนี้ค่ะ
อา
ไม่มีคำตอบไม่มีคำตอบเลยนะคะ การ์ตูนการเมืองบอกชัดขนาดนี้คุณยังจะถามอีกเหรอ
เห็นภาพกอดกันขนาดนี้ กอดจูบลูบคลำกันขนาดนี้
เคยดูข่าวบันเทิงไหมล่ะคะเป็นแฟนกันหรือยังคะ
ค่ะ อ๋อ ยังค่ะ
เป็นแค่เพื่อนกันไปเที่ยวกันหลายคน
เออ แล้วเกิดถามว่าคบกันจริงไหม ไปถามเขาดู <laughs>
อ่าแบบยังยังจริงๆคือได้กันแล้วอะได้กันแล้วชัดขนาดนี้เนี่ยยังจะถามอีกเหรอนี่คือการ์ตูนกูว่าแล้วคุณบัญชาคามินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตลกมากดิฉันเห็นครั้งแรกดิฉันกากเลยอะ
แล้วคือคนนี้ก็คือนอนยิ้มนะคะ
ดิฉันชอบ
<laughs> ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเป็นคุณลุงท่านหนึ่งที่กำลังนอนกอดอยู่ <laughs>
ชอบ แล้วดูแบบรักกันคนเป็นแฟนกันมันต้องนอนท่านี้ไงมันอบอุ่นมันหน้าหนาวด้วยนะคะซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าลุงตู่เนี่ยจะไปไหมแต่ดูจากความเคลื่อนไหวที่ผ่านมาน่าจะไปนะคะอ่ะลองไปดูซิว่านับตั้งแต่การประชุมเอเปกจบลงเนี่ยนะคะปฏิทินความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเราประมวลมาให้ดูถึงแม้ว่าลุงตู่เนี่ยจะยังไม่พูดสักทีว่าสรุปแล้วเนี่ยจะเอายังไงกับอนาคตทางการเมือง
เอ อ <laughs> ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกช่วงหลังประชุมเอเปกก็คือ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะวันอังคาร
ค่ะ
แล้วลุงตู่บอกว่าพอนักข่าวถามว่าจะเอายังไง
อ๋อ
ลุงตู่บอกอยู่ในช่วงของความสุข
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจริงๆประชุมเอเปกมันจบ สิบเก้าพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
สิบเก้าคือวันเสาร์อืม
แล้วยี่สิบ พฤศจิกายนเนี่ยมีข่าวออกมาว่าลุงตู่เนี่ย ไปลาลุงป้อม
อ่าเพราะ
เพื่อที่จะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
เพราะก่อนหน้านี้มีโพสต์ไงที่บอกว่าวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด จะมี วี ไอ พี ไปสมัคร
อ๋อคุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ใช่ไหมคะแล้วก็มีข่าวว่าลุงป้อมเนี่ยหลังจากที่ลุงตู่ออกจากมูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดเนี่ยลุงป้อมก็โทรเช็คใหญ่เลยว่าสสพลังประชารัฐยังอยู่ด้วยกันไหม
อืม ค่ะ กลุ่มไหนจะอยู่ด้วยบ้าง
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าลุงตู่เนี่ยจะแถลงข่าวเมื่อพร้อมนะ
ค่ะ
พอถึงวันประชุมครม ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนักข่าวพยายามถามลุงตู่นะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูซิว่าวันนั้นลุงตู่ตอบยังไงค่ะ
ท่านนายกคะจะประกาศท่าทีทางการเมืองเมื่อไหร่คะตอนนี้ประชาชนรออยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
การเมืองท่านนายกจะมีการแถลงเมื่อไหร่คะแยกกับลุงป้อมจริงไหมคะท่านนายกตามที่เป็นข่าวไหมคะ
วันศุกร์วันศุกร์
นายกบอกว่าวันศุกร์
อื
อ๋อนายกบอกอยู่ในห้วงของความสุขก่อนก็แล้วกัน
ม อา
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยนะคะคือนายกเนี่ยไปเป็นประธานนะคะในงานงานหนึ่งที่เซ็นทรัลแกนที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วมันมีข่าวว่าลุงตู่เนี่ยไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเนชั่นเป็นคนให้ข่าวแล้วคุณพีรพันธ์ก็ออกมาปฏิเสธว่ามันไม่จริงนะพอลุงตู่ออกงานปุ๊บนักข่าวก็พยายามที่จะสอบถามนะคะเอ่อก่อนที่จะถามถึงประเด็นการเมืองเนี่ยนักข่าวตะล่อมถึงขนาดที่ว่าคือถามในประเด็นเกี่ยวกับการทำงานก่อนนะ
อา ค่ะ
คือลุงตู่เนี่ยเดิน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 ไม่ตอบเลยแล้วนักข่าวรู้ไงว่าถ้าถามการเมืองลุงตู่ไม่หยุดแน่นอน
อา
นักข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องการทำงานลุงตู่ก็หยุดนิดนึงนักข่าวก็ถามต่อเลยว่าข่าวที่บอกว่าลุงตู่เนี่ยจะไปสมัครสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจริงหรือเปล่า
อืม
ลุงตู่บอกแค่ว่ากำลังพิจารณาอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศวันนั้นค่ะ
ท่านนายกคะผลงานรัฐบาลสามปีเมื่อวานนี้ค่ะได้ออกมาเป็นยังไงคะท่านคะท่านนายกแจ้งเรื่องแจ้งเรื่องผลงานรัฐบาลสามปีไหมคะ
ยังไม่พูดเลย อนาคตทางการเมืองได้สักช่วงไหนคะท่าน สรุปสรุปคือยังไม่ได้ส่งใบสมัครใช่ไหมคะท่านนายก ยังพิจารณาอยู่ เป็นสัปดาห์หน้าเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะแล้ววันถัดไปลุงตู่ลงพื้นที่ไปเพชรบูรณ์อีกบางคนแบบจับสังเกตเอ๊ะลุงตู่ไปเพชรบูรณ์ไปซาวเสียงแบบกลุ่มมะขามหวานหรือเปล่าคุณสันติพร้อมพัฒน์ไงนะคะพื้นที่เพชรบูรณ์กลับมาจากเพชรบูรณ์ลุงตู่ไปประชุมกตรต่อค่ะก็โดนนักข่าวถามในประเด็นการเมืองอีกนะลุงตู่ว่ายังไงคะ
อืม ค่ะ ลุงตู่บอกว่าไปติดตามอนาคตการเมืองจากสื่อเอาก็แล้วกัน
อาไปฟังนะคะ
ท่านนายกค่ะ
ตอนนี้สสแล้วก็สื่อมวลชนนะคะเขากำลังอยาก
ท่าทีทิศทางทางการเมืองของท่านนายกว่าจะไปทางไหนเขาจะได้ตามไปถูกนะคะท่าน ตามสื่อ
นี่ค่ะก็ติดตามจากสื่อเอาแล้วกันนะคะแล้วก็ประมวลมาเรื่อยๆวันถัดมาค่ะยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ถูกนักข่าวถามอีกนะคะลุงตู่ตอบยังไงอันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะนักข่าวเนี่ยตะโกนถามลุงตู่เนี่ยหันมาคุยด้วยนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศค่ะ
อืม ค่ะ อา
คนเขาก็อยากรอให้นายกพูดถึงความชัดเจนสิ่งที่รอคอยค่ะท่านนายก คนเขาก็
ก็คือบอกว่าการเมืองไม่มีอะไรถึงเวลาเดี๋ยวพูดเอง
อืม
แต่ถึงเวลาของลุงตู่เนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่คือจริงๆคำว่าหลังเอเปกมันก็ปลายเปิดนะ
อืม ค่ะ
มีนาคมก็หลังเอเปกนะ
เพราะมีครั้งหนึ่งที่ลุงตู่บอกว่าก็ปีใหม่ก็ถือว่าหลังเอเปกเหมือนกัน
หลังเอเปกมันก็นานอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันอังคารที่ผ่านมามีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมันเริ่มมีข่าวว่าคุณสุชาติเนี่ยลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ
อืม
นักข่าวก็พยายามที่จะตามสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยคุณสุชาตินี่คือล้อฟรีแล้วใช่ไหม
อา
จะไปกับนายกแล้วใช่ไหมนะคะเดี๋ยวลองไปดูคำตอบจากนายกรัฐมนตรีค่ะ
พลเอกประวิตรบอกว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเป็นพรรคเดียวกัน
จอได้นะแล้วติดตาม
บอกเป็นพรรคเดียวกันแต่ว่าต่างคนต่างอยู่อะค่ะท่านนายก
พลเอกประวิตรบอกว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเป็นพรรคเดียวกัน
จอได้นะแล้วติดตาม
บอกเป็นพรรคเดียวกันแต่ว่าต่างคนต่างอยู่อะค่ะท่านนายก
อ่า ก็คือนักข่าวถามประเด็นที่บอกว่าลุงป้อมที่ลุงป้อมบอกว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเป็นพรรคพี่พรรคน้องเป็นพรรคเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อ
ลุงตู่ก็ไม่ตอบนะก็ชี้ชี้ชี้แล้วก็พูดแล้วก็เดินไป
เอออันนี้วันจันทร์เนาะเพราะวันนั้นลุงป้อมให้ข่าวมาอุ้ยยิ้มหัวเราะคิกคักคิกคักที่เราให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเอพอนักข่าวเห็นลุงป้อมบอกว่าเป็นพรรคพี่พรรคน้องก็เลยต้องไปถามนายกไงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ลุงป้อมก็มีบอกว่าอยากรู้อะไรไปถามนายกแต่ปรากฏว่าพอนักข่าวไปถามนายกนายกยังไม่พูดนะ
อืม อา ค่ะ อา แล้วพอวันประชุมครม.เป็นยังไงคะ
นายกยังไม่ตอบ นายกก็บอกอ๋อละจ้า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 อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศวันประชุมครม.ค่ะ
เออ
ของขวัญปีใหม่อะค่ะท่านนายก ของขวัญปีใหม่อะค่ะท่านนายก
ดิ
กาสูงมาก
ค่ะ
ละจ๊ะละจ๊ะ
อา
<laughs>
ดิฉันชอบความที่ลุงตู่เอาดึงแมสลงมาให้เห็นนะว่ายิ้มให้นะ
โชว์รอยยิ้มไงคือมาอย่างเป็นมิตรนะ
อา ค่ะ
หลายๆอย่างเนี่ยมันต้องรอความชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เมื่อลุงป้อมพูดออกมาแล้วนะคะก็น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์
อืม
อะลุงตู่น่าจะไปรวมไทยสร้างชาติซึ่งถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติจริงๆเนี่ยนะคะว่ากันว่าอาจจะเกิดเอฟเฟกต์ตามมา
ค่ะ อา
เอฟเฟกต์ตามมาเพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็เป็นพรรคการเมืองน้องใหม่นะคะแล้วการที่จะได้สส
ค่ะ
จะเอาสสมาจากไหนล่ะก็ต้องหนีไม่พ้นไปดึงมาจากพรรคเพื่อน
จะเกิดแรงดูดจากพรรคไหนอีกไหม
เอออันนี้น่าสนใจช่วงนี้เราประมวลมาให้เห็นว่าโอเคในช่วงที่ผ่านมามีความชัดเจนแล้วนะว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐแยกกันเดินแน่นอน
ค่ะ
ลุงตู่กับลุงป้อมแยกกันเดินแต่ไม่ทะเลาะกันนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกนะคะว่าถ้าลุงตู่ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติจริงๆมันจะมีประยุทธ์เอฟเฟกต์นะคะหรือว่าผลกระทบจากความเคลื่อนไหวของนายกอย่างที่หลายคนวิเคราะห์กันไหมเพราะหลายคนวิเคราะห์กันเลยว่าถ้าลุงตู่ไปรวมไทยสร้างชาติเนี่ยพลังประชารัฐก็ดีหรือแม้แต่ประชาธิปัตย์ก็ดีอาจจะเผชิญกับปัญหาเลือดไหลออกจริงหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นนี้ค่ะ
ค่ะ